เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา บริษัท Dream Team Network จำกัด ผู้ผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์ รายการยกล้อบันเทิง 5 รายการ 5 เช้าเมาส์ใหญ่ และรายการอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมทีมงาน แฟนรายการและผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดผ้าป่า เพื่อสร้างห้องน้ำและถนนคอนกรีตสำหรับพระและผู้ปฏิบัติธรรม เดินขึ้นเขาเพื่อปฏิบัติธรรม เพราะที่ผ่านมาเป็นถนนดินลูกรัง โดยเฉพาะเวลาฝนตกถนนจะลื่นเพราะเป็นเนินเขา อีกทั้งยังสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ณ สถานปฏิบัติธรรมป่าพรหมวิหาร อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ใช้ประโยชน์ในการทำพุทธกิจต่างๆ ซึ่งอานิสงส์ในการสร้างห้องน้ำถวายวัด จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หากมีทุกข์หนักหรือมีเจ้ากรรมนายเวรผูกอาฆาต ก็จะคลี่คลายไปได้ ไปไหนก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต ทั้งภพนี้และภพหน้า เป็นการแก้กรรมให้กับผู้ที่มีความทุกข์หนักได้ดี นอกจากจะอิ่มบุญไปกับการทอดผ้าป่าแล้ว ยังได้แวะพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นของธรรมชาติ อย่างน้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกชื่อดังแห่งอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ซึ่งการร่วมคณะบุญในครั้งนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมทริปตลอดเส้นทางค่ะ